เข้าสู่ช่วง Travel News Network สรุปข่าวท่องเที่ยวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ค่ะ
ครับผมวันนี้เป็นเรื่องของทางด้านททท
ค่ะ
นะที่ใช้เทคโนโลยีนะ
ใช่ค่ะ สื่อออนไลน์นี่แหละดีที่สุดเข้าถึงนักท่องเที่ยว
<laughs> เออ ครับ
งานนี้ร่วมกับทาง Mastercard สมาคมโรงแรมไทย
อืม
แล้วก็พันธมิตรทางด้านการท่องเที่ยว อย่างเช่นทาง King Power อะไรพวกนี้ที่เขามีระบบที่ดีนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ส่วนเลยทีเดียวจัดงาน Bangkok Welcomes You
ครับอืม
เราไปดูรายละเอียดกันค่ะ
ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเผยถึงความร่วมมือเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในแคมเปญ Bangkok Welcomes You ผ่านสื่อออนไลน์เพื่อเร่งฟื้นฟูภาพลักษณ์ด้านบวกของประเทศไทย สร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวในการเดินทางมาท่องเที่ยวยังประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานคร และยังเป็นการช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ประกอบการด้านท่องเที่ยวของไทยอีกด้วยสำหรับแคมเปญ Bangkok Welcome You เป็นโครงการที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมมือกับบริษัท Mastercard สมาคมโรงแรมไทยและพันธมิตรด้านการท่องเที่ยว อาทิบริษัท King Power จำกัด บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน บริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน บริษัทรัชดานิรมิตจำกัด และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน มอบสิทธิพิเศษให้สินค้าและบริการกับนักท่องเที่ยว ได้เลือกซื้อผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกเวลคัมส์ยู ดอท คอม โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศโดยเฉพาะตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้ รวมทั้งจากทั่วโลกตัดสินใจจองโรงแรมที่พักและบริการด้านท่องเที่ยวต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ดังกล่าวประมาณ หนึ่งแสน ราย
โครงการ Bangkok Welcome You จะเป็นโครงการที่จะนำเสนอสิทธิพิเศษให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาประเทศไทยในช่วงระหว่างเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอเชียหรือเป็นยุโรปหรือจากภูมิภาคอื่นๆแม้แต่คนไทยเองนะครับก็สามารถที่จะได้รับสิทธิ privilege อันนี้ วิธีการง่ายๆที่สุดนะครับก็สามารถจะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกเวลคัมยู ดอท คอม นะครับ
มาถึงเรื่องของงานอีเวนต์ครั้งประวัติศาสตร์ค่ะพี่หนุ่ย
อืม ยิ่งใหญ่จริงๆน้องจอยนะนะเพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ของไทยจีนนะอืม
ค่ะ สามสิบห้า ปีค่ะตั้งแต่เมืองไทยเปิดประเทศมีความสัมพันธ์กับจีนทางการทูตตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสิบแปด
อ่า อืมครับผม
นะคะ ก็หลายคนจดจำได้ดีแต่นี่ก็เลยจะมีอีเวนต์ครั้งใหญ่จะเป็นคาราวานขับรถยนต์ไปเมืองจีน
อืม โอ้โห
ออกสตาร์ทจากลานพระบรมรูปทรงม้า
โอ้โหขับกันยาวเลยนะ
ขับยาวเลยไปคุนหมิงต้าลี่ลี่เจียงไปจบที่เมืองแชงกรีล่าของเมืองจีน
แต่ทิวทัศน์สวยอ่ะ ทิวทัศน์สวยมากนะ
ทายซิว่ากี่วัน
กี่วันสิบสี่วันอืม
เราไปดูรายละเอียดกันว่าเขาจะไปกันยังไง แล้วก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
คาราวานมิตรภาพเอเชียนจีน หรือ Asian China Friendship Caravan เป็นความร่วมมือกันระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สถานทูตจีน สมาคมพาต้า เค ที ซี และนิตยสาร Nature Explorer โดยจัดคาราวานระยะทางยาวที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อร่วมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตครบรอบ สามสิบห้า ปี ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน และส่งเสริมการแลกเปลี่ยนการท่องเที่ยวทางรถยนต์บนเส้นทาง อาร์ สาม เอ ในภูมิภาคอินโดจีน ลุ่มน้ำโขง จดปลายทางที่ประเทศจีน เมืองแชงกรีลา โดยเปิดรับนักเดินทางจากไทย มาเล สิงคโปร์ เข้าร่วมขบวนคาราวานจำนวน สามสิบห้า คัน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมองเห็นโครงการเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงนะครับระหว่าง ทางภาคเหนือของประเทศไทยและทางภาคใต้ของจีนที่จะไปมาหาสู่กันทั้งสองเส้นทาง แต่ในโครงการนี้เป็นการดึงเอากลุ่มประเทศอาเซียนเข้ามาร่วมด้วยก็คือเป็นการเดินทางจากสิงคโปร์มาเลเซีย ประเทศไทยลาวและก็ไปประเทศจีนนะครับ แล้วการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เปิดสำนักงานขึ้นมาที่คุนหมิงนะครับภายในเดือนกันยายนนี้เพื่อที่จะรองรับการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางบกหลักจากจีนตอนใต้มาประเทศไทย ซึ่งเราคาดว่าจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะนำนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นในอนาคตครับ
โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการซึ่งแปลกใหม่มากๆทีเดียว เพราะว่าสามารถทำให้สมาชิก เค ที ซี หรือนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยนะครับได้มีโอกาสนำรถยนต์ส่วนตัวซึ่งตัวเองชอบรักเนี่ยนะครับไปเที่ยวด้วยกันนะครับแทนที่จะไปด้วยรถบัสไปด้วยรถโค้ชหรือไปด้วยเครื่องบินนะครับแต่ว่าขับรถยนต์ส่วนตัวแล้วพาครอบครัวหรือคนที่ตัวเองสนิทสนมรักใคร่เนี่ยไปเที่ยวอยู่ด้วยกันในหมู่ตัวเอง เป็นครั้งแรกที่เราจะนำเที่ยวที่ไปไกลถึงการขับรถยนต์ที่เส้นทางทั้งหมด ห้าพัน กว่ากิโลเมตร ในเวลาทั้งหมด สิบสี่ วันนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ อาจจะมาฟังการบรรยาย ซึ่งเราจัดให้เป็นพิเศษสำหรับผู้สนใจเนี่ยในวันที่ ห้า กันยายนนะครับ เราจัดที่สำนักงานของบัตรบริษัทกรุงไทยจำกัดคือ เค ที ซี ที่ปากซอย สามสิบสาม สุขุมวิทนะครับ ตรงข้ามเอ็มโพเรียมนะครับ ตึก ยู พี ซี สอง ข้างล่างมี เค ที ซี อยู่นะครับ เราจัดวันที่ ห้า เดือนกันยายน ซึ่งเป็นวันอาทิตย์บ่าย สองโมง เมื่อฟังแล้วชื่นใจแล้วอยากจะสมัครก็สมัครได้เลยนะครับ เพราะเรารับจำนวนที่จำกัดมากเพียง สามสิบห้า คัน
พี่หนุ่ยช่วงเดือนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะแล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งด้วย
ครับ อืมอืม อืมทั้งทางอากาศทางรถนะอืม
ใช่น่าสลดใจ สิงหากันยาตุลาเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเมืองไทยก็ถือว่าเป็น low season เพราะว่าเจอมรสุมเยอะ
อืม อืมก็เลยมีการลดแลกแจกแถมใช่ไหม
แต่ยังไงก็ตาม ใช่ แล้วทีนี้เราไปดูรายละเอียดกันเลยว่ามีอะไรเซลล์บ้างค่ะ
อ๋อ
เมืองพัทยาและองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี รวมถึงสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยา สมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออก ชมรมแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรี ชมรมสนามกอล์ฟภาคตะวันออก และชมรมร้านอาหารเมืองพัทยาตลอดจนเอกชนทุกภาคส่วน ได้เล็งเห็นความสำคัญต่อการฟื้นฟูการท่องเที่ยวณเมืองพัทยาอย่างเร่งด่วน โดยคุณสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาเปิดเผยว่าจากนี้ไปจะมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นธุรกิจการท่องเที่ยวเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีในช่วง low season และระหว่างเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมนี้ เมืองพัทยาได้จัดโครงการพัทยาแกรนด์เซลเที่ยวทั้งวันลดทั้งเมือง รวมระยะเวลา สาม เดือน และคาดว่าจะสามารถดึงเงินเข้าสู่เมืองพัทยาได้ไม่ต่ำกว่า สี่พัน ล้านบาท สำหรับปีนี้มีผู้ประกอบการโรงแรมที่พักร้านอาหาร สนามกอล์ฟเข้าร่วมโครงการดังกล่าวถึง สองร้อยห้าสิบ ราย โดยไฮไลท์ปีนี้คือผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการได้จัดโปรโมชั่นมอบส่วนลดให้กับนักท่องเที่ยวและนักช็อปสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ทางเมืองพัทยานะครับได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับในการทำรายการพัทยาแกรนด์เซลขึ้นนะครับก็เพื่อที่จะเป็นการดึงนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาสู่เมืองพัทยาโดยความร่วมมือของผู้ประกอบการทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวสปาแล้วก็บริการทั้งหลายทั้งหมดนะครับโดยมีการรวมการลดราคา สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะเป็นการฟื้นฟูการท่องเที่ยวซึ่งเกิดจากปัจจัยแวดล้อมที่เป็นอุปสรรคกับการท่องเที่ยวนะครับทำให้นักท่องเที่ยวกลับเข้ามาสู่พัทยาให้เร็วที่สุด
หลังจากที่มีความไม่สงบเนี่ยที่เกิดขึ้นที่โรงแรมเรือคลิป นะครับ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหายไปเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ทำให้ผู้ประกอบการเมืองพัทยาเนี่ยก็ได้ประชุมหารือกันเพื่อหาทางแนวทางแก้ไขปัญหานี้ ก็ได้จัดพัทยาแกรนด์เซลขึ้นมา เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยชาวไทยนะครับ เพื่อมาทดแทนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่หายไปถดถอยไปในช่วง นอกฤดูท่องเที่ยวนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะในส่วนของโครงการพัทยาแกรนด์เซลในปีนี้นะคะทางสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกเองนะคะก็ได้ให้ความร่วมมือนะคะร่วมกับทางสมาคมนักธุรกิจการท่องเที่ยวเมืองพัทยานะคะสมาคมผู้บริหารสนามกอล์ฟภาคตะวันออกนะคะชมรมแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีแล้วก็รวมไปถึงชมรมร้านอาหารจังหวัดชลบุรีและพัทยานะคะก็ร่วมมือกันทำในส่วนของที่เป็นบัตรพัทยาแกรนด์เซลขึ้นมานะคะซึ่งในบัตรนี้เองเนี่ยนะคะเราก็ให้สิทธิประโยชน์มากมายกับผู้ที่ถือบัตรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนลดทางด้านที่พักนะคะซึ่งมีลดมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มราคาตั้งแต่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า จนถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะเรียกว่าโรงแรมที่ท่านรู้จักทุกโรงแรมได้เข้าร่วมอยู่ในนี้แล้วทั้งสิ้นนะคะ